เปิดภาพล่าสุดของรุ่งฟ้า กุลาชัยค่ะ ในอดีตต้องร้องลำกล่อมขวัญเปิดภาพล่าสุดของรุ่งฟ้า กุลาชัย นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง เรียกได้ว่าสำหรับเจ้าตัวนั้นเกิดอยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาศิลปกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเพาะช่าง และระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพสำหรับเจ้าตัวเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ชอบลำชอบร้องเพลงมาตั้งแต่ยังเยาว์เลยแล้วค่ะ มีแสดงละครแสดงอะไรต่างๆในโรงเรียนเนี่ยเจ้าตัวก็มักจะได้เป็นผู้นำไปทุกครั้งเลย เพราะด้วยความสามารถของเจ้าตัวความที่เป็นพรสวรรค์บวกกับพรแสวงค่ะ ในส่วนของเป็นนักร้องที่ลำคู่กันเนี่ยเคยลำคู่กับบานเย็นรากแก่นด้วยนะคะ ต่อมาก็มาเปิดวงดนตรีหมอลำชื่อคณะอีสานบันเทิงเปลี่ยนชื่อการแสดงมาเป็นรุ่งฟ้า กุลาชัยนั่นเองค่ะ ผลงานที่รู้จักกันก็คืออัลบั้มชุดเก่งต้องไปชายแดน อ่านจดหมายที่ชายแดน ลำเพลินขุนแผนเป่ามนเสน่ห์จันทร์ฮักอ้ายใกล้เป็นเศรษฐี และยังมีอื่นๆอีกมากมายละค่ะ ซึ่งในวันนี้เราไม่พลาดจะพาทุกท่านมาชมภาพปัจจุบันของเขากันค่ะ ต้องบอกเลยว่าความหล่อเนี่ยมีแต่เพิ่มขึ้นจริงๆแล้วค่ะ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ